สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ท่อมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงค่ะท่านผู้ชมพ่อแดงไปนั่งสมาธิเอาเลขกับผีหัวขาดค่ะท่านผู้ชมผีหัวขาด มาดึงขาค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อแดงนั่นขนหัวตั้งขนหัวตั้งขึ้น สั่นค่ะท่านผู้ชมขนหัวสั่น นั่งจนสั่นเลยค่ะท่านผู้ชมผีหัวขาดมาบอกเลขชัดเจนชัดแจ๋วตรงกันกับเลขปูมาบอกค่ะท่านผู้ชมผีปูปูเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ปูปูนก็ไปนั่งนั่ค่ะท่านผู้ชมไปนั่งเอาเลขกับคุณพ่อแดงได้เลขตรงกันกับผีหัวขาดค่ะ จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับผม
ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับอันพ่อแดงฝันแนวไหนครับ
อันไปอันนั่งน้ำผีก็ฝาดครับ
โอ้บ่ได้บ่ได้ฝันบ่อยครับนี่
บ่ครับไปนั่งเอาเลย
ไปนั่งเอาเลขเลย
ครับผม
ครับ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 
เพิ่นก็นั่งกับเพิ่นน่ะ
ไปนั่งกับไผครับ
กับผีข้อขาดนะครับ
โอ้ผีข้อขาดเนาะอืม
ผีว่าผู้ผูกข้อตายก็พ่อเสียกันใจตายแล้วล่ะ
อืมเป็นจังไดครับผู้ผูกคอตายกับมานํกันบ่ครับ
เป็น ไปผมไปนั่งอยู่หั่นนะข้างๆกันนั่นน่ะแต่ว่าผมไปนั่งกลาง
ครับ ครับ
ผู้ผูกคอตายอยู่ผีข้อขาดอยู่ฝั่งนึงนี้
โอ้อยู่คนละหลุม
ครับ
โอ้เหี้ยนเนาะ
ผมไปนั่งอยู่กลาง
ครับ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 
ก็เลยว่ามาหาไผบ่มาหาเจ้าตัวเจ้าว่าคือฮอดข่อย
ครับ
จังไดจังมากล้านั่งนำข่อยเพิ่นสิบ่เครียดบ่ว่าซั่น
อืม ครับ
จังได๋ซั่นคนเฮาถามหากันก็มาหากันตัวว่าซั่น
ครับ
มาจังไดก็มาขอเดชเด้อว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวนี้มาขอเดชเด้ว่าซั่น
มาขอเลขเลย
ครับ ผมก็เลยบอกกับเพิ่นว่าข่อยมาขอเดชเด้
ครับ
บ่ได้มานั่งซื่อๆเด้
อืม
มานั่งขอเดชกับเจ้า
ครับ
เอามานั่งเอาซั่นนั่งกันกอดข้อกัน ว่าเป็นเสี่ยวผู้เดียว
กอดคอเลย
ครับ
ครับ
ผีกับคนจังได๋จึงกอดข้อกัน
อืม
หนักข้ออึ้งตึงแล้วผม
หนักในความรู้สึกนี่หนักคอเลย
หนักเลยนะครับ
โอ้
นั่งไปหนักไปหนักไป
อืม
หนักไปเรื่อยๆว่าผู้เจียนอยู่ประโดนปานใดว่าซั่นอยู่ไปแฮ่งหนักไปเรื่อย
ครับ ครับ
เอาไปเอามาแอวกูสิหักตีแนวนี่ผมเลยว่าจั่งซี้
อืม
ค่อยบ่ายไม้ออก
อืม
ค่อยยกแขนออกจากบ่าผมนะ
ครับครับ
เอาว่าซั่นเอาก็เอาว่าซั่นนั่งเอาดีๆเด้อว่าซั่นโดนๆจังมาหาข่อยเทื่อหนึ่งว่าซั่น
ครับ
ซุเทื่อเจ้าไปหาแต่ผูกคอตายกับไปหาปู่เจ้าว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เจ้าจังมานั่งนำข่อย เอาเจ้าจมหาข่อยเด้ว่าซั่นข่อยมายามใดเจ้าก็ว่าแต่ข่อยไปนั่งแต่กับผูกคอตายว่าซั่นบ่มานั่งนำข่อยจักเทื่อว่าซั่นมื้อนี้ล่ะข่อยมานั่งว่าซั่นนั่งอีหลีนั่นล่ะว่าซั่นปู่ก็ไปนำเด้
ครับ
ปู่ไปพร้อมเด้
โอ้เที่ยวนี้ปู่ไปนำบ่ครับโอ้
ครับ ไปนั่งน่ะปู่เห็นผมโดนๆผมจะไปที่หนึ่ง
ครับครับ
เพิ่นก็เลยว่ามานั่งนำแน่ว่าซั่นนั่งนำกันนี่ล่ะว่าซั่น
อืม ครับครับ
เพิ่นก็เลยเอาผ้าสบงให้ปู่นั่งเลย
นั่งเลย
ครับ ผม
นั่งนำกันกับพ่อแดงนั่นล่ะ
ครับ
อืม
ผมก็นั่งอันขี้ดิน
โอ้นั่งขี้ดิน
คือว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นก็นั่งผ้าคลุมเพิ่น
ครับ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 
คือว่าอั่นเอานั่งนำกันเฮาว่าซั่น
ครับ
เพิ่นหยังดอกปู่ว่าซั่นคนเฮาถือกันเฮ็ดจั่งใดก็มาหากันคือเก่านั่นนะผมเลยว่าจั่งซี้
ครับ
อันปู่ได้มาตัวใดว่าจั่งมาสิมานั่งนำผมอีกว่าปู่เอาเด้อว่าซั่นสองเก้าสี่
สองเก้าสี่
ครับ
ครับ
เลขสองตัวห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ
อืม
บัดนี้ก็เลยผมก็เลยถามว่าอันเจ้าสิให้ข้อยตัวใดสองเก้าสี่
ครับ
ผีคอขาด
ครับ
กับสองตัวนี่ผมก็เลยถามสองตัวนี่ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
อู้มาหาเรื่อยๆเด้อเพิ่นว่าถ้าถึงงวดนี้มาโลดเด้อว่าซั่น
ครับ
มาหยังก็มาโลดว่าซั่น
อืม
แต่ว่าอย่าลืมของกินมาให้กินนำแหน่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นอยากกินซอยแซ่ได้บาด
โอ้อยากกินซอยแซ่
ครับ
ครับ
ว่าเฮ็ดจั่งใดซั่นบ่มีเงินซื้อให้กินว่าซั่นผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ถ้าให้ถูกจั่งสิได้กินผมว่า
ครับครับ
เอาเอาโลดคักๆโลดบาดนี้แม่นๆเด้อบัดผมเลยถามว่าเอาถ้าอยากกินซอยแซ่ก็ให้มันแม่นโลดเด้อว่าซั่นเอาว่าซั่นสิบอกอีกครั้งหนึ่งจั่งสิลง
ครับ
สองเก้าสี่กับอันเลขสองตัวห้าหนึ่ง
สองเก้าสี่ห้าหนึ่ง
ครับ
ครับอู้ยคักเนาะพ่อแดงเนาะ
อู้จนขนหัวลุกน่ะไป
อืม
ผมไปนั่งน่ะ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดอั่นหลวงปู่ว่าโยมว่าซั่นผมเจ้าคือตั้งคักแท้ว่าซั่นบ่ตั้งจั่งใดปู่ว่าซั่นหนักบ่าว่าซั่น
อืม
เพิ่นมากอดคออยู่นี่ว่าซั่นบัดปู่คือบ่มาจับเอวจับหยังเพิ่นว่า
ครับ
เอ้าปู่ก็เป็นพระน้อ
ครับ
คือผมบ่ได้เป็นพระเด้เออว่าซั่นบ่เป็นหยังดอกอยู่นี่ล่ะปู่สิเบิ่งเองดอกว่าซั่นเป็นหยังมาปู่สิเบิ่งเองว่าซั่น
อืม
ปู่เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ไปถามเพิ่นคักๆเด้อว่าซั่นปู่ว่า ของปู่ก็คือกันนี่ล่ะตัวเดียวกันนี่ล่ะโดด
ปู่ก็ว่าตัวเดียวกันอยู่
ครับ
อืม
ปู่เพิ่นก็เอามาแต่ซึกศาลานี่
ครับ
จังไปนั่งนำผมน่ะ
อืม
เพิ่นก็นั่งเฮ็ดอยู่ศาลา
ครับ
บัดนี้เห็นผมไปเพิ่นเข้าไปนำผม
ผมก็จังลงไปนำกัน
ครับ
ครับครับครับ
บัดนี้เอาว่าซั่นจำเอาคักๆว่าซั่นของปู่ก็สองเก้าสี่กับอันห้าหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็ไปถามอันผีหัวขาดเท่าไหร่ดอกบัดนี้อยากกินซอยแซ่ว่าซั่นเอาว่าซั่นตัวนี้จำจำเอาแม่นๆโลดเด้อว่าซั่นข้อยให้เต็มที่แล้วข้อยอยากเพิ่นว่า
อืมอยากแห้ง
ครับ
ครับ
จำเอาว่าซั่นสองเก้าสี่
ครับ
เลขสองตัวห้าหนึ่งเด้อว่าซั่น
ครับเอา
ข้อยสิลงไปเด้บัด
เอาสมมุติว่าจดเลยครับเอฟ
ครับผม
ซี อันเลขสองเก้าสี่กับห้าหนึ่งมันก็ตรงกันกับเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเนาะ
ค่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นสิเพิ่น
ตรงกันกับผีปู
เพิ่นสิอยู่นำกันนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับโอ้ขนคิงลูกหยาบเลยเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ขนหัวตั้งเลย
ตั้งเลย
อืม
จนเป็นอันอื่นคนจนสั่นน่ะไป
ต้นสั้นเลย
ครับ
ครับ
ผมจนสั่นน่ะไป
โอ้
นั่งไปนั่งมาแฮงสั่นไปเรื่อย
แฮงสั่นไปเรื่อย
ครับปู่เลยจับว่าผมว่ามึงอย่าสั่น
ครับ ครับ
นั่งจนสั่น
ใจเย็นๆสู้เขา
อืม
เฮ็ดจั่งใดสั่น
อืม
สู้เขาเลย
เราต้องสู้เขา
โอ้
อดเอาจั่งใดก็สู้เอา
ครับ
อันบัดนี้ปู่ก็จักหน่อยปู่ก็สิขึ้นมาทำบัตรเด้เพิ่นว่า
ครับ
เจ้าบ่เมื่อบ่เมื่ออยู่แล้วครับปู่ว่าซั่นปู่ไปผมก็สิไปคือกันแล้วแฮ่งคนแฮ่งสั่นอยู่สั่นได้เซาอยู่
อืมครับ
ไปว่าซั่นสิขึ้นไปทำบัตรอะว่าซั่น
อะ ครับ
ผมก็เลยขึ้นไปทำบัตรนำเพิ่นคราวหนึ่งก็ผมก็มาบ้าน
ขอให้มีโชคใหญ่เนาะพ่อแดงเนาะ
เด้อ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอบขอบคุณครับพ่อแดงครับ
ครับผม
นี่นะคะธรรมชมเลขของคุณพ่อแดงค่ะธรรมชม พี่หัวขาดมาบอกสองเก้าสี่แล้วก็หาหนึ่งสองเก้าสี่ห้าหนึ่งประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดขอใหามิโชคมิลาภกับคุณพ่อแดงค่ะ แต่ก็อยิเพิ่งฝากไปใส่ค่ะ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ